อยากจะบอกอะไรกับ คนผู้ฟังบ้างฮะว่า ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ย เพราะอะไรแล้วอยากจะให้เตือนสติหรืออยากให้แนวคิดอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็น ศาสนาที่ดีที่สุดในโลกแล้วหนูมองงี้นะเพราะว่าหนูก็เคยเรียนโรงเรียนคริสต์มาก่อนแล้วก็ยิวคริสต์อิสลามเนี่ยก็จะแบบความคิดอะไรมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าอิสลามเนี่ยจะแบบไปแบบทางสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พระพุทธศาสนา สามารถช่วยหนูได้มากกว่าหมอจิตวิทยาอีกนะก่อนหน้านี้คือหนูไปหาหมอจิตวิทยาหมอจิตเวชอะค่ะคือเขาก็ไม่สามารถช่วยหนูได้นะ แต่ว่าหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือสามารถช่วยเราได้ อยากจะให้หวงแหนเอาไว้ แล้วก็อย่างที่หนูต้องการเนี่ยหนูไม่ได้ต้องการแค่ว่าประเทศไทยว่าหนูอยากจะให้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปถึงประเทศปากีสถานแล้วก็ไปถึงประเทศอัฟกานิสถานด้วยไปถึงแถบตะวันออกกลางด้วยเพราะว่าเวลาหนูดูข่าวผู้หญิงที่อยู่ในอัฟกานิสถานอะไรอย่างเงี้ยดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องโดน กระชาก โดนจับแต่งงานตั้งแต่อายุประมาณ11 12อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เด็กก็กรี๊ดแบบไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเป็นแม่ก็พยายามช่วยลูกแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ที่นั่น ได้รับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนูคิดว่า ผู้หญิงที่นั่นจะไม่ถูกทรมานอย่างแน่นอนในขณะที่เราใช้ชีวิตอย่างสบายในแต่ละวัน ผู้หญิงที่นั่น เจ็บปวดและทรมานแทบ ขาดใจหนูเข้าใจความรู้สึกนั้นหนูเข้าใจความรู้สึกนั้นคือมันเจ็บปวด มันเจ็บปวดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถพึ่งใครผู้ชายก็พึ่งไม่ได้แล้วเขาจะพึ่งใครเขาก็พึ่งได้แต่ตัวเขาเอง ไม่อยากให้ใครมาทรมานแบบนี้อีกแล้ว
ความคิดเนี่ยคือคิดเพื่อคนส่วนรวมเลยอะฮะ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เคย
จริงๆคน อยากจะออกจากศาสนาอิสลามเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเยอะ เยอะมีคนทักแชททักเฟซมาหาหนู ก็เยอะเหมือนกันเขาบอกว่าให้หนูแฉต่อ <laughs> ให้หนูแฉต่อหนูบอก เขาบอกให้หนูแฉต่อเลยพี่หนูต้องทำตัวตามน้ำเขาไปหนูอึดอัดมากเลยนี่คือมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ครับ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะช่วยยังไงหนูเพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีกำลังมากก็คือได้แต่บอกว่าอดทนก่อนนะคะ <laughs> อดทนก่อนนะคะเดี๋ยวทางทีมอปปสเนี่ยจะพยายามปลุกคนไทยให้ตื่นขึ้นให้ได้ แล้ววันนั้นเราก็ จะเป็นไทย
เห็นว่ามีข่าวที่ว่ามีการหย่าร้างมากเลยในผู้หญิงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจริงไหม แล้วเป็นเพราะว่าอะไรฮะ
จริงจริงค่ะไม่มีระบบแฟนก็คือเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ ทำความรู้จักกันก่อนแต่งงานได้แล้วทีเนี้ย พอไม่รู้จักกันแล้วมาแต่งงานกัน ไม่รู้จักเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วเราอยู่ด้วยกันปรากฏว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ต้องทำผู้หญิงก็ต้องทำตามหลักการของศาสนาคือผู้ชายจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ผู้หญิงก็ต้องยอมอย่างงู้นอย่างนี้มันก็เลยมีปัญหาการหย่าร้างกันเยอะ จะต้องไป แต่งงานใหม่จะต้องมีมหรอมจะต้องมีผู้ปกครองเขาก็ต้องยอมแต่งงานใหม่ทำให้เด็กที่ว่าเกิดจากสามีคนแรกเนี่ย ก็กลายเป็นเด็กกำพร้า แล้วมันก็เหมือนแบบต่างคนต่างแต่งงานใหม่มันก็เหมือนมันเป็นปัญหาครอบครัวที่แบบ จากหลักการของศาสนาหลักการของศาสนาทำให้มีปัญหาครอบครัว
อืมมันกลายเป็นปัญหาสังคมเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วเด็กกำพร้าก็เยอะขึ้นคือแบบมันก็กลายเป็นว่าครอบครัวแตกแยกอะไรหลายๆอย่างซึ่ง มันคือมันก็เป็นผลมาแบบนี้ไงถ้าเกิดสมมุติว่าหลักมันดีอะถ้าหลักคำสอนมันดีอะมันก็คงไม่เป็นแบบนี้